สวัสดีค่ะ แดดเปรี้ยงๆ เลย ตากข้าว มัดข้าว จะลงมาสีได้ไหม ดินจะไม่ยุบบ่ ลมเย็นๆ มัดข้าวแล้วนะคะ เอ้า ใครมาขุดกะปูนี่ เงาะเหรอ เอ้า หมดกี่ร้อยเนาะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ของข้างๆ นี้กำลังไม่สุก กำลังจะสุก ดำทีหลังก็ตามคิวนะคะ <laughs> งาม ข้าวงาม ปีนี้ทันน้ำ อันนี้เป็นรวงข้าวอีเตี้ยนะคะ นี่เม็ดกากซากอยู่ อันนี้เป็นข้าวเจ้า ข้าวมะแง่งปน เอาไปให้ไก่ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวมะแง่งปน บอกให้เก็บขึ้นคะนา ยังโยนไว้ตรงนี้อีกเหรอ ปีหน้ามันก็ปนอีกได้ไหม เออ นี่ บุญคุณข้าวนะ มันเป็นข้าวหมากแง่ง มันแข็งกินไม่ได้ โอ้ บ่าย 2 แล้ว โห ก็ไม่สั่งว่าให้ไปเก็บยาง เอา ก็ไปวัด เอา ก็ทำงานวัดเนาะ เออ ไม่ต้องห่วง หมดกี่ร้อยโต้ง จะลง สท. อยู่สมัยหน้านี่ อัดข้าวไม่รัก อันนี้ดำไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะนี่ บางคนเขาดำถี่ถี่ นึกว่าไปเก็บยางแล้ว ก็เลยว่า เอ้า จะออกสวนยางแล้วกูจะไปนาดีเนี่ย
เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วขนกองสีเลยมื้อนี้
กินข้าวเที่ยงยัง
ยัง กินข้าวแลงไอ้บอกนะ จะกินตอนไหนข้าวเที่ยง ไม่ได้ขึ้นจากนาอยู่
ข้าวหลายแค่ใดแม่รัก เออ ยังมากินข้าวเที่ยงอยู่ดูดิ โอ้ หนูดีนะหนูไม่วนออกสวนยางบอก ไอ้วิ
ข้าวบ่ายแน่นอน ข้าวเที่ยงไม่ต้องถาม เดี๋ยวค่ำๆไม่เก็บก็ได้หรอกยาง สีเข้าเลยออกเก็บ ไม่โทร โทรไปถามรถลุงแสงประมาณ 4 โมงเรามาให้ได้อยู่บ่
โอ้ ธรรมดาก็สีมื้ออื่นลุง สีพร้อมเดียวมื้ออื่นสีของลุงแล้ว แล้วก็ไปสีของอันนี้
ขี้คร้านมาเฝ้าเข้าเลยแล้ว
เข้าก็ได้ละมา ปลุกเอาเอ้ย มันพละเฮีย
เข้ามัดเลยขี้คร้านมาเบิ่ง
กองไว้แล้วก็ปลุกเอา
นะเฮ้ย เบิ่งเอามัดนี่แล้วก็เช้ามือมัดเท่านั้นก็ขนเดียว
นี่ลองโทร
ต่ออยู่เลย
โทรไปถามแล้วถ้าประมาณ 4 โมงแลงมาได้ให้เรามาโลด
ก็ได้เนี่ยก็ได้
เดี๋ยวไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเห็นร้านแล้วก็ขนกองเลย
กินข้าวหรือยังนี่ถามจริงๆ
เออ มัดเสร็จแล้วอย่างนั้นก็ได้ดอก มันไม่ยากกับเขานะ
เออ
โอ้ ทำกันสามคนนี่
คืนหนึ่งมั้ง ออก 200 300 นี่ก็ได้
พอไหมตอก พออยู่เนาะ โอ้ แม่รักข้าวได้เยอะมากเลยนี่ สามคนบ่าย 2 ยังไม่มัดเสร็จนี่
ออกมาจากบ้าน 10 โมงเหรอ
ไปทำอะไรอยู่
ไปล้างจานอยู่วัด
โอ้โห แดก แดก แดก
เจ้าบุญ
เมื่อจะมาบ่
กินเมื่อยังมา ไปนั่งเลียวบุญ
หนูนะข้าวหกนะ เอาข้าวให้หมดหน่อย
เจ๊มากระถินอยู่
โธ่ ได้เงินเป็นแสนนี่ต้องอยู่หลายๆ ชั่วโมงหน่อยได้ เราก็ได้บุญไงมอก โลมเข้า อย่าพูดแบบนั้น ไม่ชอบ กินได้นะ ไม่เจ็บไม่ไข้นกก็เป็นบุญแล้ว แดดแรงมากค่ะแม่ ยังไงข้าวเจ้าเราเขียวอุ้มคุมอยู่นั่นน่ะ สูง
ขนาดพระยังไม่อุ้ม พระยังอุ้มบาตร
อันนั้นฮิบมัดมา เดี๋ยวไปกินข้าว
ทำมาเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีบุญน่ะ ทำมาเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที
ทำต่อไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเกิดกิเลสไง
เบิดจักร้อยพันไหม
วาง 400-700 600 นี่ละ
เอาตอกเอามาเท่าไหร่ล่ะ เลยอยู่รถ 500
ฮะ
เลยอยู่รถ 500
500 บ่ พันน่ะ ตอกเอามา 800
ก็อยู่รถ 500 อ่ะ นับมาแล้ว
ก็หมด 300
เอาไปแย่หูกระปูเล่นอยู่บ่ ตะมอกนี่ทิ้งรวงข้าวแท้ ดูดิ ปีหนึ่งได้ก็จะได้แต่ละรวงนี่หมอก
โอ้ย หมากินนะคนนี้ครับ
อ้าว ใส่ปุ๋ยโลกหญ้าจนเอวเคล็ดเอวแคลงหมด
หมากินหลายคนนี้
เนาะ ไม่ได้เว้ยเพิ่นเนาะ อยู่เฮือนเนาะ มันกินมื้อนึง ปีนึง 10 กระสอบพุ้น
เขามางอกมาแงงไงเด้ เก็บทิ่มแท้สา
อันมาแข็ง
โอ้ย เห็นข้าวคนเดียวนั้นพัด
ปีละครั้งนะ ข้าวมางองแงงจ้ะ
ข้าวมางอกมาแงงกว่าเกี่ยวทิ่มจน
เออ
กระสอบนึงพุ้นละ
ทำไมไม่ขยับหัวขึ้นอีกอะ มัด ดูมัด เหมือนสาวหมอลำเลยอะ มัดครึ่งเอวอะ โต่งมัดอะ
นี่ละ มันยังไงโดตาเสียงมาตัดอ้อ เนี่ย จึ๊ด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 ตัดอะ
ยายให้ไหมมอก
ยายไหล
ยายตอก
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ค่อยจะยายอะ ทำไม
ให้มันยากนะ
ไม่ยากหรอก นี่ไง มาก็แมบเอา แมบเอาเลยนี่ เนี่ย จะได้นับตอกถูกไง พอดีไหม นี่ พอดี โอ้ ไม่ออกมาก็ด่ากู ออกมาก็ด่ากู ใส่ไม่ดี
ไม่มีใครเข้าใจเราเลย
เอามา เหลือสามเส้น ช่วยก็ด่า ไม่ช่วยก็ด่า คนจังไร เออ ดูนะ เอาก็บอกให้ไปทำบุญเนาะ ก็เอาเต็มที่เลยแล้ว ลำลายได้ทำบุญน่ะ ไม่ได้เหงา นู่นอยู่รถนู่น เต็มอยู่ เนาะ 4400 บ่ สรุปแล้วจะปั่นวันนี้ ปั่นข้าว ข้าวขึ้นเล้าแล้วเก็บยาง กูป่วยพอดีเลยไหมล่ะ ป่วย หมดกี่ร้อยบัดนี้สรุปแล้ว 1,000 โอ้ ค่อยต้องได้เก็บรวงข้าวแล้วนี่ ไม่เจ้าแล้ว ไม่รวงแดง ไม่รวงขาว รวงขาวนี่ข้าวเจ้านี่แม่รัก เยอะแยะเลยอะ ข้าวปนเป็นกระสอบอะ ไปกินข้าว เอามา กินอยู่รถเราไง ไปทำไมเถียง เอาข้าวอันตัวนี้คือข้าวอะไรนี่
ข้าวอายม
ข้าวอายมบ่
ข้าวเจ้ากลางเราแหละ มันมัดให้เราแล้ว มัดให้เราแม่
เดี๋ยวเรามาเอา
ทิมโต๊ะไว้ให้เราหั่นเลย
นั่นล่ะ
จุดนึง คนเดียวไปละ
อู้ คะแนนละเรากินข้าวอายมนั้น เอาไปเฮือนนกเฮือกาเล่า
โทรไปถามลุงแสงดูว่า
ค่ะ
โมงประมาณได้อยู่บ่
ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มันกินข้าวแล้วสูก็เอาซาเล้งเข้าไปเอาเครื่องตัดหญ้าใหม่กันเลย ก็เลยเอาคนข้าว
เหลือกี่เส้น ปะ กินข้าว ข้อยก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย